ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 5 ทักษะที่ช่วยให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกวัน มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงนั้น ต้องมีองค์ประกอบของความสุข ความสุขเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่มนุษย์ทุกคนปรารถนา แต่จะทำอย่างไรให้คนมีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกวัน วันนี้ Happiness Channel มีทักษะง่ายๆ ที่ทำได้ทันที เพื่อให้คุณผู้ฟังมีความสุขมากขึ้น 1. การดื่มด่ำ คือทักษะในการทำให้ร่างกายและจิตใจดื่มด่ำไปกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ทำตัวของเราให้แช่อิ่มอยู่ในห้วงเวลาแห่งความสุข เวลาที่คุณทำอะไรสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ลองฝึกปล่อยใจให้ดื่มด่ำไปกับอารมณ์ดีๆ นั้นให้นานขึ้นดู 2. การขอบคุณ หมั่นขอบคุณเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต ปรับมุมมองและทัศนคติให้เป็นด้านบวก แม้วันนี้จะพบเจอกับความล้มเหลว ก็ลองขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ชีวิต ที่จะช่วยให้เราภาคภูมิใจกับความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิม 3. มีความหวัง ใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง โอกาสดีๆ รอปรากฏให้คนที่มีหวัง ได้มีโอกาสพบเจออยู่เสมอ การมีความหวังทำให้เราก้าวเดินต่อไป แม้จะเจอกับสิ่งกีดขวางระหว่างทาง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ ขอจงเชื่อเถอะว่า ความหวังยังมี 4. การให้ การให้ทำให้มนุษย์มีความสุข และมีความสุขทั้งผู้ให้ และผู้รับเลยทีเดียว ซึ่งการให้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพราะมันทำได้ตั้งแต่การให้รอยยิ้มกับคนใกล้ๆตัว ก็ถือเป็นการให้ที่สร้างความสุขได้แล้ว 5. ความเอาใจใส่ การรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้จักแสดงความรักและความห่วงใยต่อผู้อื่น นอกจากจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นยิ่งแล้ว ยังเป็นการฝึกให้เราเป็นคนไม่ตัดสินคนอื่น ความเครียด ความโกรธที่มีต่อคนอื่นก็จะลดลงตามไปด้วย ซึ่งเคยมีคำสอนไว้ว่า ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เป็นคำสอนที่ดี คือทำความเข้าใจเขา มองเขาในมุมของเขา ไม่ใช่ตัดสินเขาในมุมของเรา พยายามฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันเป็นกลางจริงๆ ถ้าจิตใจเราเป็นกลาง เราก็จะมองโลกตามความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น ถ้าจิตใจของเรามีอคติเข้าข้างตัวเอง มองแบบเข้าข้างตัวเองตลอด ก็จะมีอคติตัดสินคนอื่น ตามใจชอบของตัวเอง ความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้น พยายามฝึกตัวเองให้มันมีความเมตตาเกิดขึ้น ใจมันก็จะร่มเย็นเป็นสุข เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง 5 ทักษะที่ช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นทุกวัน หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ